ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะได้ครับได้ปกติกินข้าวที่ไหนคะยูเนียนนี่เลยแล้วกินอะไรที่ยูเนียนขาวคุณติ๊กช่ำตลอดเพราะว่าเราเน้นเยอะอิ่มแน่นอนเราขอข้าวเขาที่เขาจะให้ได้จานเท่าไหร่เราขอเท่านั้นอ่ก็คือปกติกินข้าวหมดใช่ไหมคะเออไม่ไม่เคยจานก็สะอาดก็คือเขาไปใช้ต่อได้เลยก็คือหมดแล้วก็คือไม่ต้องล้างเลยไม่ต้องล้างแล้วงั้นงั้นแสดงว่า เออกินข้าวหมดแล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องเหลือทิ้งถ้าสมมติว่ามันเหลือจะเอาอาหารเศษอาหารเงี้ยไปทิ้งแบบได้ถูกวิธีไหมคะหรือว่าแบบปกติทิ้งยังไงปกติเหรอครับปกติก็จะแยกก่อนไม่ทิ้งลงท่อน้ำเนอะเพราะมันจะเป็นนํามาซึ่งอ,อ่อหนูแล้วก็แมลงสาบซึ่เราไม่ชอบอยู่แล้วค่ะ<า>ใช่เราก็อาจจะแยกใส่ถุงไว้แล้วก็ทิ้งแต่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะมีหลุมจากการขยะอะไรพวกเนี้ยในการจัดก,การขยะเปียกขยะจากอาหารมันก็จะเป็นประโยชน์ต่ออย่างอื่นต่อไป ขอบคุณค่ะคิดว่าอาหารที่นี่มันมีปริมาณพอดีไหมครับสำหรับที่พอดีค่ะสำหรับที่อาจจะเยะไปนิดลึงครับงั้นปกติกินข้าวหมดไหมครับแย่นี้กินหมดค่ะไม่หมดค่ะงั้นคิดว่ามันให้เยอะไปใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมติว่าแบบไม่หมดอันนี้คือไปเจ็บตรงไหนหรือว่าแบบเอาไปพอกลับบ้านหรือว่าเอาไปทิ้งยังไงก็องเอาไปทิ้งตรง ตรงที่เขามีที่ให้ให้เก็บใช่ไหมคะแล้วปกติคิดว่าตัวเองจัดการขยะกันถูกวิธีไหมครับคิดว่าถูกวิธีค่ะก็ทิ้งตามที่เขาให้ยกปกติกินข้าวที่ไหนคะที่เนียนชั้นสามครับแล้วชั้นสองไม่ได้ชั้นสองคนเยอะเลยพี่จ๋าคนเต็มแล้วปกติกินข้าวที่ไหนกินธรรมศาสตร์ทําไมไปไกลจังชอบเดินครับ แล้วปกติกินข้าวข้าวกินข้าวหมดไหมคะที่อยูเนี่ยแบบเขาให้เยอะไปไหมหรือว่าแบบพอดีแล้วคือคือต้องสั่งเพิ่มเพราะว่าเป็นคนที่คือมันหุ่นนางแบบมันก็ต้องกินมากนิดน,นึงสั่งพิเศษแบบเอ็กซ์ตร้าเลยแล้วกินกินหมดปะแทบ,บเรียจารเลยก็คือใช้ต่อได้เลยใช่ไม่ล้างเลยเ <laughs> แล้วกินปกติกินข้าวหมดไหมคะกินกินหมดครับก็คือไม่ได้สั่งพิเศษก็ก็สั่งพิเศษเขาก็คือฟาจนหยดสุดท้ายเลยครับ โอเคแล้วถ้าสมมติว่าแบบมีวันไหนที่กินเหลือมีเคยมีวันไหนที่กินเหลือบ้างไหมวันนั้นอาจจะเป็นวันปีใหม่เพราะของเยอะอ๋อโอเคแล้วถ้าสมมติว่าแบบกินไม่หมดอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีจัดการขยะที่แบบเป็นเศษอาหารของเหลือยังไงคือเอาไปแยกทิ้งหรือว่าแบบก็รวมรวมกับถังกับกับขยะธรรมดาก็แยกเพราะว่าเดี๋ยวย้ายบ่น๋อใช่เดี๋ยวยายไล่ตีมันเจ็บพี่ ก็คือแยกขยะแยกขยะกอเคได้แล้วอันนี้คือแยกขยะยังไงก็ปกติก็กินเสร็จก็จะเอาไปวางไว้ให้แม่แล้วแม่ก็จะแยกให้โอเคแล้วมีเคยแบบแยกเองไหมก็มีบางครั้งแต่นานๆาทีอ๋อแล้วปกติแบบไอ้นานๆานครั้งเนี้ยคือแยกยังไงก็เทขยะแยกกันแบบเอาเศษข้าวทิ้งที่อีกโถนึงแล้วก็เอาจานไปวางที่นึงโอเคได้ขอบคุณค่ะวันนี้กินข้าวกับอะไรมาค่ะ อตอนเช้าเป็นราเมงค,ครับอ๋อแล้วกินหมดไหมก็หมดนะฮะแล้วถ้าปกติถ้าเป็นมืออื่นอย่างเงี้ยค่ะกินหมดไหมคะก็พยายามกะปริมาณให้พอดีครับอตอนที่ซื้อใช่แล้วถ้าสมมติว่าแบบไปสั่งข้าวอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาหมายถึงว่าไม่ได้บอกเขาอย่างเงี้ยก็ก็กินหมดใช่ไหมคะก็พยายามทานให้หมดครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงจริงก็อาจจะห่อกลับหรืออะไรอย่างนี้อ๋อแต่ว่าไม่เคยแบบทิ้งเลยเหรอคะหรือว่าแบบก็มีบ้างครับผม แล้วถ้าทิ้งอย่างนี้คือก็คือเหมือนแบบแค่วางที่จานหรือว่าไม่ได้เอาไปเก็บเหมือนแบบบนยูเนียนใช่ไหมปกติกินยูเนียนไหปกติไม่ค่อยกินยูเนียนครับแต่ว่าถ้าสมมุติกินเสร็จก็เก็บเข้าตามที่เขาให้เก็บไป